No bad blood, just different seasons.
กูไม่ได้โกรธแค่ไม่เหมือนเดิมบางเรื่องมันเล็กเกินไปสำหรับเวอร์ชันที่กูเป็น เราเคยเดินด้วยกันในวันที่ยังหลง แต่วันนี้แผนที่มันชัดเลยไม่จำเป็นต้องวนอยู่ตรงจุดเดิมอีกต่อไปแล้ว You stay where it's safe กูเดินเข้าไปในที่ที่ไม่แน่ไม่ใช่เพราะอยากเหนือกว่าใคร แค่ไม่อยากเสียใจว่าทำไมไม่กล้าลองตอนที่ยังมีแรง เราเคยเข้าใจกันแต่ไม่ต้องพูดแต่บางวันคำว่าพอใจมันกลายเป็นกรงที่มองไม่ออกว่ามันคุมอยู่ And I respect your pace แค่ไม่สามารถชะลอชีวิตตัวเองเพื่อรอใครที่เลือกจะไม่ขยับได้จริง ๆ นี่ไม่ใช่การทิ้ง นี่ไม่ใช่การทิ้ง มันคือการยอมรับ มันคือการยอมรับ ว่าบางความสัมพันธ์ มันพาเราไปได้ไกลแค่นั้นจริง ๆ
I outgrew you, that's all ไม่ได้เก่งขึ้นกว่าใคร แค่ไม่เล็กเหมือนวันก่อน No hard feelings, no blame ว่าไม่ได้ผิด แค่ไม่เหมาะจะเดินต่ออ้อมเส้นเดียวกันเหมือนเดิมอีกแล้ว I outgrew you, slow and clear มันไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืน แต่มันค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนจนวันนี้มันชัด If you feel left behind มันไม่ใช่เพราะกูวิ่งเร็วแค่มึงหยุดเดินไปนานแล้ว
Yeah, yeah กูยังจำได้วันที่เราหัวเราะ ตอนที่ความฝันยังดูไกลพอจะเอื้อมคว้า but dreams evolve ทำให้ขยับตามมันจะกลายเป็นเรื่องราวเก่าที่ถูกพูดซ้ำเพื่อปลอบใจตัวเองไปวันวัน Yeah มึงบอกว่ากูเปลี่ยนเพราะกูไม่เหมือนวันวานแต่เธอยังเป็นคนเดิม และการเติบโตจะมีความหมายอะไรกับชีวิตกันแน่ถามจริง I don't look down on you แค่ไม่หันกลับไปบางเส้นทางมันสวยแต่เหมาะสำหรับการเดินผ่าน ไม่ใช่การสร้างบ้านแล้วอยู่ตรงนั้นตลอดไป ถ้ามึงรู้สึกห่างทั้งที่กูไม่เคยผลักไสบางทีความโตมันก็แค่ทำให้ระยะห่างปรากฏชัดขึ้นในสายตาเท่านั้นเอง
I outgrew you, no regret ฉันขอบคุณทุกบทเรียนที่เราเคยมีร่วมกัน But I can't stay small เพื่อให้ใครสบายใจกับการไม่ไปไหน Outgrew you, wish you well หวังว่ามึงจะไปถึงที่ที่อยากไป Just now with me เพราะ chapter นี้มันต้องเดินออกโดยไม่มีมึงจริงๆเกิดการโต
ไม่ใช่การทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่มันคือการไม่ยอมทิ้งตัวเอง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่มันไม่พาเราไปไหนอีกแล้ว No No hate, No hate, No hate, No hate.
No hate, no hate, no war, just grow and the courage to keep walking. Mm-hmm.